ประกาศเตือนภัยพายุฤดูร้อนบริเวณภาคอีสาน วันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ลมใต้ พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลาง ในขณะที่ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ วันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดเลยหนองบัวลำพู อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิ นครราชสีมามหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี เตือนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงลูกเห็บตก โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร ระวังอันตรายจากฟ้าผ่าที่มีอันตรายต่อชีวิต และสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ